ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ กลับถึงบ้านก็รดน้ำต้นไม้ต่อนะคะลุงเสือ ส่วนป้าสาก็นี่เตรียมกับข้าวนะคะ FC ฟักนะคะ จะแกงใส่ไก่นะคะ ส่วนฟักทองก็จะบวดนะคะ เฮ็ดของหวานนะคะ เออ กะสิอิ่มตัวกินหน่อยนะ ผู้ใดไปหดน้ำใส่มันอีกนะ ผู้ใดไปหดน้ำใส่มันอีกนะ เปียกมาเหยาะอยู่
บุญเดียวจะออกมาอยู่แม่นบ่
เสร็จแล้ว ฟักทอง เอาเกิบไปใส่ข้างหนึ่งบาดนี้ เบิ่ง ตัวใดเอาไปบาดนี้ เกิบเหี่ยข้างหนึ่งแล้ว อาบน้ำแล้วจังสิมาตำตะไคร้ไว้ แช่ไว้ก็ได้ เอาปูนมาแช่ไว้ ฟักทองเราจะทำของหวานนะคะ อันนี้ฟักนะคะ หมักฟักหอมพี่น้อง เราจะแกงนะคะ ในผักอีตู่ มีพร้อมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็จะมาแกงไว้นะคะ ตอนเช้าเราก็อุ่นนะคะ แกงเสร็จก็ตักใส่หม้อนะคะ แบ่งไว้นะ ส่วนไหนที่จะไปใส่บาตรนะคะ เราก็ตักใส่หม้อน้อยไว้นะ เช้าก็อุ่นนะคะ เพราะว่าวัดไกลนะคะ เราจะมาลุกทำตอนเช้ามันจะไม่ทันนะคะ
ย่านเจ้าบ่ฮู้ บ่คือเว้าคัก
ห่วย <coughs> ก็เขาบ่รู้ตัว ถ่ายคลิปบ่ว่าไผก็สิเบิ่งให้เจ้า เตรียมกับข้าวไว้นะ FC
บอกเขาเรียกน้ำไป
ตำทางใต้กัน ใส่หม้อเลย เพราะว่ามันจะได้คั่ว คั่วไก่ก่อน เอาทัพพีก่อน ผัดไก่ ผัดไก่ คั่วนะคะ ผัดให้น้ำแห้งนะคะ แล้วก็เอาพริกแกงที่ตำลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็คั่วให้หอม แกงไก่ใส่ฟักนะคะ แกงไก่ใส่ฟักก็แกงแบบแกงอ่อมนะ FC เราต้องใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะ ใส่ข้าวคั่วมันจะหอมนะคะ คั่วไก่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำลง ผัดไก่ให้หอมนะคะ แล้วก็เอาน้ำลงเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องนะ คั่วไก่นะ ให้น้ำเดือดดีๆนะ แล้วค่อยเอาฟักลงนะคะ เพราะว่าไก่มันเป็นไก่บ้านนะ ไก่แจ้นะคะ FC เนื้อมันจะเหนียวนิดหนึ่งนะคะ เราต้องทำให้มันเปื่อยๆก่อนเนาะ ค่อยเอาฟักลงนะคะ ตอนนี้ป้าสาก็ผัดนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นะ ผัดใส่พริกแกงที่เราตำนะคะ ตำตะไคร้กับพริกแดงสดนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ นะ เราก็คั่วไก่ก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ คั่วไก่จนน้ำแห้งนะคะ เราก็เอาพริกแกงลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ พอผัดเข้ากันแล้วเราก็เอาน้ำลงนะคะ ก็รอให้เดือดนะคะ ค่อยใส่ฟักนะคะ เพราะว่าไก่มันก็นานเปื่อยนะคะ เราจะไม่ใส่พร้อมกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนของหวานก็เดี๋ยวต้มตอนเช้าก็ได้นะเพราะว่าฟักทองมันต้มแป๊บเดียวมันก็เปื่อยแล้วนะคะ มันไม่นานนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ นี่ฝักก็เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ